อ้าวเกี่ยวข้องอย่างไรยังไม่บอกไปดูพี่สไลด์มาเลยค่ะ งานเขียนประเภทโน้มน้าว นี่นักเรียนมาดูก่อนนะคะ การพูดโน้มน้าวเป็นการชักจูง ให้ผู้อื่นเชื่อถือเหมือนชายตัดฟืนเขาแน่เหมือนไหม เหมือนเลยนะคะมีความเห็นคล้อยตามความคิดเห็นของตนเองเป็นไงพูดด้วยท่าทางเป็นไง เศร้าส้อยนะต้นไม้หลงเชื่อไหมนะถ้ามีคนมาพูดดีนักเรียนจะหลงเชื่อไหมเนี่ย จริงอะ จริงอะ จริงไม่หลงเชื่อนะจดตรงนี้ไปนิดหนึ่ง บันทึก การพูดโน้มน้าวเป็นการพูดชักจูงให้ผู้อื่นน่ะเขาเชื่อถือ มีความคิดเห็นคล้อยตามความคิดเห็นของเรานี่แหละ ของเรา เหมือนชายตัดฟืนที่พูดกับต้นไม้เห็นไหมต้นไม้ใจอ่อนพอทำตาท่าทางด้วยน้ำเสียงด้วยเป็นไงคะลูกเศร้าส้อย นะต้นไม้ก็เลย ทำไมคะ ถูกตัดเรียบเลย จดนิดเดียว แค่5สไลด์ แค่5สไลด์ เพราะฉะนั้นงานเขียนประเภทโน้มน้าวก็มีการอะไรคะลูกเป็นข้อความที่ชักจูงให้เราทำไมคะคล้อยตามแล้วก็ปฏิบัติตามนั่นเอง เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองเขียนดูเอาเรื่องที่ใกล้ตัวนักเรียนที่ผ่านมาแล้วเนี่ย นะที่ผ่านมาแล้วเนี่ย ไหวไหม5สไลด์นั่นเอง5สไลด์ ชั่วโมงสุดท้ายแล้ว นิดเดียวไม่มาก เข้าใจแล้วนะโน้มน้าวก็คือการพูดให้เรา ชักจูงเราให้ปฏิบัติตามคำพูดของเขา เหมือนชายตัดฟืนที่พูดกับต้นไม้ต้นไม้ทำไมคะคล้อยตามนะท่าทางด้วยใช่ไหม จดให้ตัวเองอ่านออกนะคะคุณครูไม่รีบร้อน ไปทางจดด้วยนะคะ จดด้วยตัวบรรจง สไลด์หนึ่งคุณครูให้5 นาที เพราะจะไปช้าๆ ถ้าแบบฝึกหัดเดี๋ยวทำไม่ทันก็ฝากเป็นการบ้านไป ฝากเป็นการบ้านไป นพดลเสร็จแล้วเหรอลูก5 สไลด์เท่านั้นแหละ เอาต่อนะคะ มาดูหลักการนิดหนึ่ง จดไปด้วย หลักการพูดโน้มน้าวถ้าสมมติถ้าคุณครูพูดให้นักเรียนพูดนักเรียนก็ต้องมีการเตรียมตัว จดค่ะจด เพื่อจะชี้แจงให้ผู้อื่นเขาฟังแล้วเข้าใจ ต้องเตรียมไหมอันนี้ต้องเตรียมไหม ต้องเตรียมตัวแน่นอน เหมือนชายตัดฟืนจะได้ไม้ทำไมคะเขาต้องเตรียมตัวเป็นอย่างดีท่าทางด้วยใช่ไหม ต้นไม้ถึงได้ยอมให้อย่างเงี้ย เราต้องเตรียมตัวเราจะพูดยังไงนะให้ผู้ฟังเขาเข้าใจ ได้ง่ายแล้วก็ไม่สับสน ต้องเรียบเรียงคำพูดก่อนใช่ไหม ใช่หรือเปล่าคะ ใช่ คุณครูย่อมาให้แล้วไม่ต้องย่ออีกนะ <laughs> ย่อมาให้แล้วนี่แหละ เสร็จแล้วเราต้องนพดล จดให้ตัวเองอ่านออกนะ นักเรียนหญิงเสร็จหรือยังคะ เอาไปนะ การใช้ภาษา ก็ต้องสื่อความไม่ชัดเจนเหมือนชายตัดฟืนนะเห็นไหมตรงประเด็นแล้วก็ต้องมีข้อเสนอแนะใบบังคับถ้าชายคนนั้นบังคับขู่เข็นชายตัดฟืนจะได้ไม้ไหม นักเรียนคิดว่าชายตัดฟืนจะได้ไม้ไหม มาไม่ได้แน่นอน สื่อความหมายชัดเจนตรงประเด็น มีข้อเสนอแนะ เมื่อผู้อ่านแล้วทำไมอยากปฏิบัติตาม ไม่มีการบังคับขู่เข็น เพราะถ้าขู่เข็นนี่อยากทำไหม ไม่อยากทำ เสร็จยังคะนักเรียนหญิง ไปนะ ใช้ท่าทางน้ำเสียงประกอบการพูด พูดชัดเจน น้ำเสียงนุ่มนวลน่าฟัง เหมือนชายตัดฟืนถ้าชายตัดฟืนพูดไม่น่าฟังชายตัดฟืนจะได้ต้นไม้ไปไหม ไม่ได้น่าฟังถ้าพูดไม่ไพเราะคงไม่ได้ไปแน่นอน เขาทำท่าทางด้วยไหม ท่าทางด้วยต้นไม้เลยเป็นไงเชื่อสนิทสงสารเนาะ การใช้ท่าทางน้ำเสียงประกอบการพูด ต้องชัดเจนน้ำเสียงนุ่มนวลน่าฟังพักวัตเสร็จแล้วเหรอครับ อย่าเป็นภาษาขอมไม่เอานะ ไม่เอาเอาภาษาไทย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกสไลด์เดียวสไลด์สุดท้าย แล้วตอนนี้ให้ตอบแล้วตอนนี้ มาฝึกตอบ มาแข่งกันนะกลุ่มนี้กับกลุ่มนู้น นะแข่งกันมีแค่สองกลุ่มวันนี้ ไม่สบายกันเยอะบ้างเพราะอะไรคะลูก ฝนมันตกใช่ไหม ฝนมันตกเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ไปได้ยัง
ไปได้แล้วครับ
สไลด์สุดท้าย ต้องมีความจริงใจ ต้องแสดงความจริงใจด้วย เพื่อแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่พูดนั้นน่าเชื่อถือ เหมือนแทนจันเขาบอกคุณครูว่า แทนจันเขาบอกคุณครูว่าชาที่คุณครูดื่มอ่ะ พอดื่มหมดแล้วชานะเอาไปขัดหน้าได้นะ คุณครูทดลองแล้วนะทดลองแล้ว นะแทนจัน มีการพิสูจน์ด้วย คุณครูไปพิสูจน์แล้วใช้ได้ ดื่มแล้วกากมันเหลือเอาไปขัดหน้านะ หน้านุ่มนวลนะ ไม่เชื่อทีเดียวหรอกคุณครูก็ต้องไปทดลอง ทดลองดูนิดนิดหนึ่งทดลองที่ฝ่ามือก่อนถ้าใช้ได้ก็โอเค ใช่ไหม จดแค่นี้ อันนี้ตอนนี้หันหน้ามาปิดสมุด หันหน้ามาปิดสมุด แต่ก่อนที่เราจะอ่าน จะมีคนมาพูดโน้มน้าวให้เราปฏิบัติตามหรือเราไปเจอข้อความที่เขาอยากให้เราปฏิบัติตามนักเรียนก็ต้องทำไมคะ50-50นะต้องชั่งใจผมแทนจันคุณมุสุดแทนจันบอกคุณครูเนี่ยว่าชาที่คุณครูดื่มเนี่ยเมื่อหมดแล้วกากน่าไปขัดหน้าได้คุณครูคิดในใจแล้ว50-50ก็ทดลองคือไปทดลองที่ฝ่ามือตนเองขัดที่ฝ่ามืออ้าวไม่เป็นไรใช้ได้ก็ลองมาขัดที่หน้าดู นะคะแต่ขัดเบาๆก่อนนะ ก็หน้าสะอาดดีเอาใช้ได้ นะต้องคิดพิจารณาด้วยความเป็นไปได้ไหมนะคะ อ้าวนั่งตัวตรง นะคะหรืออย่างมีข่าวเขาบอกว่า ชื่อที่มีสอเสือต้องไปเซ่นไหว้ก่อนนะถ้าไม่เซ่นไหว้ภายใน7 วันจะต้องตายอย่างเงี้ย นะนักเรียนเชื่อไหม นะ50-50 50-50เอานั่งตัวตรงๆมาคลายเครียดกัน ชั่วโมงสุดท้ายแล้วไปสบายๆฝึกตอบฝึกตอบ ลองตอบ